สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม .ห้า ทุกคนครับ วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับสำหรับม .ห้า นะ สอนโดยครูวิชัย ภักตร์ศิริศิลป์นะครับนะ ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ครู สั่งงานไปแล้วนะครับเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะแต่ที่นี้ครูแย่นะครับ แย่เป็นของม ห้า นะครับ ก็คือครูอยาก ให้พวกเราเนี่ย เรียนนะครับนะ ก่อนนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งก่อนนะครับนะ เพราะว่าเปิดเทอมเนี่ย จะได้ครูจะได้สอนเสริมให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ให้เรียนรู้ไปก่อนนะครับในหน่วยที่หนึ่งนะครับนะ วิชาการงานอาชีพนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็พอจะมีเวลานะครับนะถ้ามีเวลาก็ เราก็สามารถที่อ่านหนังสือในวิชาการงานนะครับ ที่พวกเราซื้อไปแล้วนะครับหลายคนก็ซื้อไปแล้วนะครับแต่หลายคนยังไม่ได้ซื้อ ก็สามารถหา ดูข้อมูลจากเน็ตก็ได้นะครับนะ วิชาการงานส่วนใหญ่ก็เป็นภาคปฏิบัตินะครับนะ ในช่วงโควิดเนี่ยครูอยากให้พวกเราหาเนื้อหาก่อนนะอ่านมาอ่าน มาทบทวนนะครับ นะครับ อ่านนะครับเดี๋ยว ในหน่วยที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ หน่วยที่หนึ่งนะครับหน้าที่ของนักเรียนนะครับนะเรื่องหน้าที่และก็บทบาทในฐานะสมาชิกของ ครอบครัวนะครับนะอันนี้จะเป็นแผนผังให้ เกาะ ในเปิดเทอมเนี่ยเราจะเรียนสิ่งเหล่านี้นะครับในหน่วยที่หนึ่งเดี๋ยวครูทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับนะเราดูตามสไลด์นะครับ หน้าที่มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ครูก็จะสอนแค่หัวข้อหนึ่งก่อนนะครับ ให้ดูแผนผังครับเห็นไหมพวกเราเห็นไหมครับ ไม่เข้าใจก็สอบถามครูได้นะครับนะ ครูก็ให้เบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ สอบถามครูได้นะครับนะ ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับนะก็ทำไปนะครับ อย่าปล่อยให้เวลาว่างนะครับพวกเราก็สามารถที่ทบทวนได้นะครับนะ นะครับ อ่ะดูนะครับนี้สิ่งเหล่านี้นะครับนะในหน่วยที่หนึ่งที่ครูจะสอนนะครับ วันนี้ เราจะ ดูในเรื่องของความสำคัญของ การเป็นนักเรียนที่ดีนะครับ ตัวนี้ความหมายเป็นยังไง การเป็นนักเรียนที่ดีไม่ได้ หมายถึงการเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งนะครับนะ แต่ว่า เป็น คนดีนะครับมีคุณธรรมมาในความ ความงามความดีนะครับนะ เป็นคนดีของสังคมอันนี้นะนะครับ แล้วก็สามารถที่นำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนใน ไปประกอบอาชีพนะครับ ไปดูตัวเองนะครับนะสักวันหนึ่งถ้าพวกเรา เรียนจบก็ สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้นะครับนะหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะมีอาชีพของตัวเองนะครับนะ ทีนี้นะครับครูขอฝากไว้ คนที่เรียนเก่ง บางครั้ง ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมก็ก็ใช้ไม่ได้แต่คนบางคนเรียนไม่เก่งก็ มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับนะพอไปทำงานก็ใครก็รักนะครับนะครูฝากสิ่งเหล่านี้นะครับ อ๋อไปทบทวนนะครับตัวนี้ ก็ครูอยากให้พวกเราเนี่ย เป็นนักเรียนที่เรียนเก่งแล้วก็ เป็นคนดีด้วยนะครับนะของสังคมนะครับ อ่ะสไลด์ต่อไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือคุณสมบัติของนักเรียนที่ดีนะครับนะตรงนี้คุณสมบัติก็คือหมายถึงอะไร ก็หมายถึง คุณงามความดีนะครับ คุณลักษณะประจำตัวของบุคคลนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะมันจะดีคนละอย่างนะครับ ดังนั้นคุณสมบัติของนักเรียนที่ดีเนี่ย จึงเป็นการมี คุณลักษณะประจำตัวที่เหมาะสมนะครับเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับ แต่หลายคนก็มีคุณลักษณะ คุณลักษณะ ขออภัยครับ คุณลักษณะของตัวเองอยู่แล้วนะครับนะ ตรงนี้ครูฝากไว้นะครับ ที่บางคนก็มีน้ำใจนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ ก็มีจิตอาสานะครับ นะครับ อ่ะดูนะครับต่อไปนะครับ คุณสมบัตินะครับของนักเรียนที่ดีข้อที่สองนะครับมันจะมีอยู่อันเนี้ย มันจะมีอยู่แปดข้อนะครับอันนี้ เอ่อเนี่ยก็คือ คุณสมบัติพื้นฐานของนักเรียนที่ดีเนี่ยจะมีคุณธรรมแปดประการนะครับนะหลายคนก็รู้แล้วนะครับนะ ที่กระทรวงศึกษาธิการนะมีนโยบายนะครับมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีมีความรู้ แล้วก็อยู่ดีมีสุขนะครับ อ่ะอันที่หนึ่งขยันนะครับตัวนี้ ก็เป็น คุณสมบัติพื้นฐานนะครับขยันทำงานนะครับช่วยเหลือมีน้ำ ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับนะ ขยันต่อการเรียนนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ อันที่สองก็ประหยัดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็มีความสำคัญมากนะประหยัดนะครับนะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะเป็นช่วงโควิดเนี่ยถ้าอันไหนไม่จำเป็นก็พวกเราก็ประหยัดนะครับช่วยพ่อแม่นะครับ อ้าวซื่อสัตย์นะครับตัวนี้ ถ้าคนไหน ซื่อสัตย์ในของเล็กๆน้อยๆนะครับจะซื่อสัตย์ในของใหญ่นะครับ บางคน บางคน เวลาเรียนอย่างเงี้ยเวลาสอบอย่างเงี้ย ถ้า ซื่อสัตย์นะครับความรู้นะก็จะเป็นของเรานะครับบางคนก็เวลาสอบก็ความซื่อสัตย์มันจะมีน้อยเพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยเราไม่ตั้งใจนะครับเวลาสอบก็ก็จะทำให้ เกิด ความที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับนะที่สี่มีวินัยนะครับนี่จำเป็นนะครับวินัยเนี่ยมีระเบียบวินัยนะสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยของ อยู่ที่บ้านนะครับนะ ในการทำงาน นะครับ ช่วยเหลือพ่อแม่วินัยในการตื่นนอนอย่างเงี้ย วินัยการใช้เงินใช้อะไรก็ตามนะครับ นี้ก็สำคัญนะ อันที่ห้าก็สุขภาพอันนี้สำคัญนะสะอาด อันนี้ก็จำเป็น ส่วนใหญ่ม ห้าก็ พอสะอาดเนี่ย จะมีอยู่แล้วนะครับบางคนก็จะจะไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ก็ควรที่จะมีนะครับ สามัคคีนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน มีน้ำใจอันนี้สำคัญนะมีน้ำมีน้ำใจต่อ พ่อแม่ ครูนะครับ เพื่อนนะครับนะ หลายๆคนก็มีน้ำใจมากนะครับนะเวลาครูให้ทำงานเนี่ยมีอะไรช่วยไหมเนี่ยมีเยอะนะครับ ก็ อันเนี้ยสิ่งเหล่านี้ควรที่จะมีนะครับ อ่ะแปดข้อ นะ เราดูซิว่าพวกเรามีข้อไหนบ้าง มั่นใจพวกเรามีแปดข้ออยู่แล้วนะครับ อย่ามีแค่หนึ่งข้อสองข้อให้มี แปดข้อนะครับ โอเคครับ อ่าต่อมานะครับ อันนี้ก็คุณสมบัติเฉพาะนะครับนะอันนี้ก็คุณสมบัติเฉพาะเนี่ย ก็คือคุณธรรมของการเป็น คนดีที่ทำให้สังคมนะก้าวหน้านะครับ ก็จะมี ความอดทนนะครับ ความรับผิดชอบความเสียสละนี่ก็ต้องมีนะครับ ข้อที่สี่ก็ความละอายแล้วก็ เป็นกลัวต่อการทำบาปนะครับตรงนี้ในหลายๆศาสนาก็สอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเป็นพุทธคริสต์อิสลามเขาก็จะสอนอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็ข้อที่ห้าการยึดมั่นนะฮะใน ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะฮะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงประมุขนะครับตัวนี้ก็ พวกเราก็ทำอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่ะนะครับ ครูคิดว่าครูให้ความรู้พวกเราพอสมควรนะครับนะจากอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่สามนะครับ ก็อาทิตย์ที่สามเนี่ยครูก็จะมีชิ้นงานให้ชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ส่งในเปิดเทอมนะครับ พวกเราอย่าเพิ่งเบื่อนะครับนะ เพราะว่าเราเนี่ยมีอาชีพก็คืออาชีพเรียนนะเพราะฉะนั้นเราก็ทำครับหาความรู้เสมอ ในตัวนะครับนะ หลายคนก็ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับแต่ ถ้ามีเวลาว่างนะครับก็ ก็เอางานมาทำครับนะอาทิตย์นี้ครูมีงานให้หนึ่งข้อนะสำหรับม .ห้า นะครับ อ่ะ อ่านเองกันแล้วกันครับ ให้ทำลงในกระดาษ เอ สี่ ได้หรือว่าให้ทำลงในสมุดที่พวกเราซื้อหลายๆคนน่าจะซื้อไปแล้วนะครับในกระดาษ เอ สี่ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนถามครูเหมือนกันว่า หนูยังไม่ได้ซื้อสมุดนะครับ หนูยังไม่ได้ซื้อสมุดนะครับหนูทำใน เอ สี่ ได้ไหมทำได้นะครับนะ เดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ย เราค่อยมาส่งนะครับก็จะมี คะแนนนะครับนะ โอเคนะครับมีอะไรสงสัยก็ สอบถามครูได้นะครับนะครูก็ให้เบอร์โทรไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทีนี้ ครูก็จะมีประมาณนี้นะให้พวกเรารักษาสุขภาพทุกคนนะครับเป็นห่วงนะครับ คิดถึงพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ